祝福อวยพร新年新年快乐สวัสดีปีใหม่ ได้ทั้ง繁体字简体字เอาไปเลยนะคะ สุขสันต์วันปีใหม่新年快乐ใช้ได้หมดเลย ต่อมา生日快乐สุขสันต์วันเกิด生日快乐生日愉快ก็ได้นะ ใช้อีกคำหนึ่ง生日愉快สุขสันต์วันเกิดเหมือนกัน万事如意万事如意ทุกสิ่งสมปรารถนา ไปซื่อ ไปที่แปลว่าร้อยนะคะ ซื่อก็คือธุรกิจการงาน ไปซื่อเขอเลอทุกสิ่งสมปรารถนา心想事成心想ก็คือคิดสิ่งใด ซื่อเฉิงที่เกี่ยวกับธุรกิจการงาน ให้สมปรารถนาสำเร็จเฉิงก็คือการสำเร็จนะคะ心想事成คิดสิ่งใดสมปรารถนา身体健康ไว้อวยพรสุขภาพนะคะ身体健康เดี๋ยวนะเขียนเท่า身体健康สุขภาพร่างกายแข็งแรงเซิงอี้แปลว่าการค้านะคะ 生意兴隆 การค้ารุ่งเรือง 青春美丽 ขอให้สวยหล่อ 青春美丽 ขอให้สวยหล่อ ต่อมาก้งสีฟ้าฉาย เงินทองไหลมา 学业进步 การงานก้าวหน้านะคะ สนใจบทเรียนเล่นเส้นนะคะ จะประกอบไปด้วย องค์ประกอบของเส้น ชื่อเส้น แล้วก็การเขียนต่างๆนะคะ แล้วก็เขียน 2,000 คำที่ใช้ในตลาดจริง 2,500 บาท ทัก @456mbexu โปร 99 ตอนนี้ให้ราคาอยู่ที่999 บาท ทักไปได้เลยนะคะ ก่อน 3 ทุ่มวันนี้ @456mbexu คัดจีนเครือปุ้ย